นะคะกับ GoNow Check in Baggage EP 2 ค่ะ ค่ะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้พูดไปกันบ้างแล้วนะคะ เกี่ยวกับเมนู F5 Bags แต่วันนี้นะคะเราจะมาเพิ่มเติมดูในรายละเอียดค่ะ เกี่ยวกับ Baggage Types ว่ามีอะไรบ้าง STND Standard Baggage SEF Sport Equipment BSTR Baby Stroller C Bag Cabin Baggage WCHR Wheelchair Sum 2 Sum Sum STND Standard Baggage ถ้าหากว่าเราต้องการเช็คอินสัมภาระผู้โดยสารนะคะ วิธีการก็คือว่าให้เรา retrieve PNR ของผู้โดยสารขึ้นมา หรือว่า search ชื่อผู้โดยสารท่านนั้นนะคะ จากนั้นค่ะไปที่ Bags ค่ะเมนู F5 ค่ะ คลิกที่คำว่า Bags เพื่อ add สัมภาระค่ะ ให้คลิกที่คำว่า insert ค่ะ เพื่อ add สัมภาระ หลังจากคลิกที่คำว่า insert นะคะ จะปรากฏช่องด้านขวามือค่ะ เขียนว่า add bags นะคะ ในช่องนี้ค่ะ รายละเอียดที่เราจะต้องระบุลงไปได้แก่จำนวนชิ้น น้ำหนัก baggage type ค่ะ ตัวนี้สำคัญมากนะคะในช่อง baggage type ค่ะ ถ้าหากว่าสัมภาระของผู้โดยสารเป็นสัมภาระทั่วไป เช่น กล่อง หรือกระเป๋าเดินทาง ให้เราเลือกไปที่คำว่า STND Standard Baggage หลังจากนั้นคลิกที่คำว่า add ด้านล่างค่ะ ค่ะจากตัวอย่างสไลด์เมื่อสักครู่นะคะ เราทำการเช็คอินสัมภาระของผู้โดยสารไปทั้งหมด 1 ชิ้น น้ำหนัก 16 กิโลค่ะ เรามาดูต่อนะคะว่าระบบจะทำการชาร์จเงินผู้โดยสารอย่างไร ในสไลด์แผ่นนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือค่ะในช่องสีแดงค่ะ จะเห็น tag number ค่ะ Final Destination ไปภูเก็ตนะคะ เลข tag 4 ตัวสุดท้ายค่ะ 7857 ค่ะ 16 กิโลนะคะ Baggage type ก็คือ STND ค่ะ เป็น Standard Baggage ค่ะ Status คือ Check in เรียบร้อยนะคะ มุมบนค่ะ ด้านบนสุดนะคะ AB 15 ค่ะ แล้วก็มาดูที่ช่องคำว่า Free Breakdown นะคะ ตัวนี้แสดงให้เห็นว่าระบบ Auto Charge นะคะ Airport Baggage สำหรับผู้โดยสารที่ไม่ได้ทำการจองสัมภาระมาล่วงหน้าค่ะ แล้วเมื่อสักครู่ค่ะ เราใส่ไปทั้งหมด 16 กิโล นั่นหมายความว่าผู้โดยสารมี excess baggage over อยู่ 1 กิโลค่ะ ระบบก็ทำการชาร์จเช่นเดียวกันนะคะ โค้ดย่อของ excess baggage ค่ะ ในระบบ GoNow คือ OVBG ค่ะ SEF Sport Equipment No Pre-book SSR ค่ะสำหรับการรับเช็คอิน Sport Equipment นะคะ ในกรณีที่ผู้โดยสารไม่ได้ทำการจองน้ำหนักสำหรับโหลดอุปกรณ์กีฬามาล่วงหน้านั้น วิธีการและขั้นตอนจะต่างจากการรับเช็คอินสัมภาระแบบอื่นๆนะคะ มีคำถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นค่ะคำตอบคือเนื่องจากว่าระบบไม่สามารถรู้ได้ว่าสิ่งของหรือสัมภาระที่เรากำลังจะรับเช็คอินนั้นเป็นสิ่งของประเภทใด เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการแจ้งให้ระบบทราบเพื่อจะได้คิดค่าธรรมเนียมได้อย่างถูกต้อง วิธีการคือค่ะดังตัวอย่างนะคะ ให้เรา retrieve PNR ขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก่อนรับเช็คอินสัมภาระที่เป็นอุปกรณ์กีฬาให้เราเลือกไปที่เมนู Services ค่ะ F6 หลังจากนั้นให้เราไปชาร์จ SSR ค่ะ ที่เขียนว่า Airport Sport Equipment ค่ะ ASEF ค่ะ ใส่คอมเมนต์ลงไปในช่องโน้ตนะคะ แล้วคลิกที่คำว่า Add ค่ะ หลังจากที่เรา add SSR code ASEF เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาที่ Bags ค่ะ F5 ค่ะ เพื่อทำการ add Sport Equipment ค่ะ ในหน้า Bags F5 นะคะ ให้เราคลิกที่ช่องคำว่า Insert นะคะ จากตัวอย่างสไลด์เมื่อสักครู่ค่ะ จากนั้นค่ะในช่องสีแดงนะคะ Add Bags ค่ะ ให้เราใส่จำนวนชิ้นน้ำหนัก แล้วก็เลือก Baggage Type ค่ะ เป็น SEF ค่ะ ค่ะจากสไลด์เมื่อสักครู่นะคะ เราทำการเช็คอินอุปกรณ์กีฬาไปทั้งหมด 1 ชิ้นค่ะ 16 กิโลนะคะ มาดูต่อในสไลด์นี้นะคะ ผลที่ได้ค่ะ ดูด้านบนนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมสีแดงเล็กๆนะคะ หลังจากที่เรา add services นะคะ เป็น Airport Sport Equipment แล้วนะคะ ก็จะมี SSR code ค่ะ ปรากฏขึ้น ASEF ค่ะ มองลงมาด้านล่างค่ะ ฝั่งซ้ายมือเช่นเดิมนะคะ ดูรายละเอียดของสัมภาระที่เช็คอินเข้าไปนะคะ Destination ค่ะ ปลายทางค่ะ ไปที่ภูเก็ตค่ะ Tag number 4 ตัวท้ายค่ะ 7916 น้ำหนักสัมภาระนะคะ 16 กิโลค่ะ ประเภทของสัมภาระคือเป็น Sport Equipment ค่ะ SEF ค่ะ Status ค่ะ คือเช็คอินเรียบร้อยแล้ว เรา confirm อีกทีนะคะ ขวาบนค่ะ ดูที่ Fee Breakdown นะคะ จะเห็นได้ว่ามีการชาร์จค่า ASEF Airport Sport Equipment จำนวนเงิน 1,100 บาท และเนื่องด้วยว่าเราใส่น้ำหนักไปทั้งหมด 16 กิโล นั่นหมายความว่ามี excess baggage เพิ่มขึ้นอีก 1 กิโลค่ะ ระบบก็จะทำการ auto charge เช่นเดียวกัน OVBG ค่ะ excess baggage 1 กิโลค่ะ ราคา 350 บาท Adding free allowance items.
ในส่วนของ Free Allowance Items นะคะ เราจะมาดูกันว่ามี Items ไหนบ้างนะคะ ที่เราสามารถเช็คอินได้ฟรีค่ะ ระบบจะไม่คิดค่าธรรมเนียมในการรับเช็คอิน แล้วก็ระบบจะไม่นำน้ำหนักตัวนี้นะคะ ไปหักลบกับน้ำหนักที่ผู้โดยสารได้ทำการจองมาแล้ว BSTR Baby Stroller วิธีการรับเช็คอินรถเข็นเด็กนะคะ เหมือนกันกับเวลาที่เรารับเช็คอินสัมภาระทั่วไปค่ะ วิธีการก็คือว่าให้เรา retrieve นะคะ PNR หรือว่า search หาผู้โดยสารท่านนั้นขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะมาที่เมนู Bags ค่ะ F5 ค่ะ หลังจากที่เรามาที่เมนู Bags ค่ะ F5 ค่ะ ให้เราคลิกที่คำว่า Insert นะคะ จากนั้นจะมีเมนูฝั่งขวามือนะคะ Add Bags ค่ะ ปรากฏขึ้นมา ให้เรานะคะใส่จำนวนชิ้น น้ำหนัก หลังจากนั้นค่ะเลือกประเภทค่ะ เป็น BSTR ค่ะ เพื่อโหลดรถเข็นเด็กค่ะ เมื่อสักครู่นะคะเราเช็คอินรถเข็นเด็กนะคะ เข้าไป 1 ชิ้นค่ะ น้ำหนัก 5 กิโลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ หลังจากที่เช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านซ้ายมือของเรานะคะ เช็คอิน 1 ชิ้น Final Destination ค่ะ ภูเก็ต tag 4ตัวสุดท้ายค่ะ 7858 นะคะ น้ำหนัก 5 กิโลกรัมค่ะ Baggage Type ค่ะ BSTR เป็น Baby Stroller นะคะ Status คือเช็คอินเรียบร้อยแล้ว มุมบนขวาค่ะในช่อง Fee Breakdown จะเห็นว่า Balance Due นะคะ ขึ้นเป็น 0 ค่ะ นั่นหมายความว่า Baby Stroller ตัวนี้เป็น Free Items ในกรณีเช่นที่ผู้โดยสารซื้อน้ำหนักมาแล้วนะคะ Free Items ค่ะ น้ำหนักที่เช็คอินเข้าไปจะไม่ไปรวมกับน้ำหนักที่ผู้โดยสารทำการจองมาแล้ว C Bag Cabin Baggage วิธีการรับเช็คอิน C Bag หรือว่า Cabin Baggage นะคะ ให้เรา retrieve PNR หรือว่า search หาผู้โดยสารท่านนั้นขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะมาที่เมนู Bags ค่ะ F5 หลังจากที่เข้ามาในเมนู Bags F5 แล้วนะคะ ให้กด Insert ค่ะ เช่นเดิมค่ะ ขวามือค่ะจะมีช่อง Add Bags นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เราใส่จำนวนชิ้นค่ะ น้ำหนักค่ะ แล้วก็เลือกไปที่ Baggage Type นะคะ ให้เราเลือกเป็น C Bag หลังจากนั้นกดคำว่า Add ค่ะ หลังจากที่เราทำการเช็คอิน C Bag เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูรายละเอียดของ C Bag ทางด้านซ้ายมือค่ะ Final Destination ค่ะ ไปที่ภูเก็ตนะคะ Tag Number 4 ตัวสุดท้ายค่ะ 7861 น้ำหนัก 7 กิโลกรัม Baggage Type ก็คือ C Bag นะคะ Status คือเช็คอินเรียบร้อยแล้ว มุมบนขวาค่ะ ดูกันอีกครั้งนะคะ ในช่อง Fee Breakdown ค่ะ ตัวนี้จะเห็นว่า Balance Due นะคะเป็น0เนื่องจากเป็น Free Items ค่ะ ในตัว C-Bag นะคะให้ระวังว่าน้ำหนัก Maximum ที่เราสามารถรับเช็คอินได้นะคะก็คือ 7 กิโลกรัมค่ะ ถ้ามากกว่า 7 กิโลกรัมค่ะ ระบบจะ auto คิดค่าธรรมเนียมในการเช็คอินสัมภาระทันที WCHR Wheelchair วิธีการรับเช็คอิน Wheelchair ค่ะ ให้เรา Retrieve PNR ผู้โดยสาร Search ชื่อผู้โดยสารค่ะ จากนั้นมาที่ Bags ค่ะ เมนู F5 หลังจากที่กด Bags F5 แล้วนะคะ ให้เราคลิกไปที่คำว่า Insert ค่ะ จากนั้นช่อง Add Bags จะปรากฏขึ้นมาทางด้านขวามือนะคะเช่นเคยค่ะ ใส่จำนวนชิ้น ใส่น้ำหนักนะคะแล้วก็เลือกไปที่ Baggage Type ค่ะ เราต้องการ Add Wheelchair ให้เรากดเลือกไปที่ WCHR ค่ะ หลังจากนั้นคลิกที่คำว่า Add ด้านล่างค่ะ หลังจากทำการเช็คอิน Wheelchair เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รายละเอียดของ Wheelchair นะคะจะปรากฏในกรอบสีแดงด้านซ้ายมือค่ะ เช่นเคยนะคะ Final Destination ค่ะ คือไปที่ภูเก็ตค่ะ เลข tag 4ตัวสุดท้ายค่ะ 7907 ค่ะ น้ำหนัก 5 กิโลกรัม Baggage Type นะคะ เป็น Wheelchair ค่ะ WCHR Status คือ Check In เรียบร้อยแล้ว ในช่อง Free Breakdown ค่ะ Balance ก็ขึ้นเป็น0ค่ะ เพราะว่า Wheelchair ตัวนี้นะคะเป็น Free Items ค่ะ Sum to ซัมซัมวิธีการรับเช็คอินน้ำซัมซัมนะคะให้มาที่ Bags ค่ะ F5 หลังจากมาที่ Bags ค่ะ F5 ค่ะ คลิกที่คำว่า Insert นะคะช่องขวามือค่ะ เช่นเคยค่ะ ใส่จำนวนชิ้นค่ะ น้ำหนัก Baggage Type ค่ะ ในตัวอย่างนะคะใส่ไป 1 ชิ้นค่ะ น้ำหนัก 5 กิโลกรัมค่ะ Baggage Type นะคะใส่เป็น Sum to ในส่วนของน้ำซัมซัมค่ะ Maximum Weight นะคะที่เรา allow ให้ผู้โดยสารโหลดได้ฟรีคือ 5 กิโลกรัมค่ะ หลังจากที่เช็คอินน้ำซัมซัมนะคะรายละเอียดก็จะปรากฏขึ้นทางด้านซ้ายมือนะคะDestination ค่ะ ไปที่ภูเก็ตค่ะ Tag Number 4 ตัวสุดท้ายค่ะ 7909 น้ำหนัก 5 กิโลกรัมค่ะ Baggage Type ค่ะ เป็น Sum to นะคะ Status คือ Check In แล้ว ในช่อง Free Breakdown ค่ะ จะเห็นว่า Balance Due นะคะเป็น0ค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับมาพบกันใหม่นะคะใน chapter ถัดไปค่ะ